สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอ็มในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะ ทุกคนคะก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่เอ็มจะมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะเอ็มเกิดอาการแบบแพ้แมสทุกคน
คือจากปกตินะคะที่เอมอ่ะไม่ค่อยเป็นคนที่มีสิว หรือว่าไม่เป็นคนที่แบบมีสิวอักเสบหรือสิวหัวหนองเลย ปรากฏว่าเอมเกิดการที่เป็นสิวอักเสบและสิวหัวหนองขึ้นแบบแทบจะทั้งหน้าเลยรอบแมสที่เอมใส่คือ
มันเป็นอาการแพ้แมสอะทุกคนคือเอ็มต้องบอกตัวว่าเอ็มเพิ่งเปลี่ยนการใช้แบบแมสปกตินะคะ ให้มาเป็นแบบแมสที่มันแบบมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นที่แบบว่าครอบอะไรได้มิดมากยิ่งขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าเอ็มแพ้แมสนะแล้วมันก่อให้เกิดอาการเป็นสิวอักเสบสิวหนองต่างๆมากมายค่ะแต่ว่าในวันนี้ที่เอ็มมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
เพราะว่าเอ็มไปเจอ item นึงมาซึ่งจริงๆแล้วว่าเอ็มอ่ะก่อนหน้านี้ก็เคยใช้เขามาบ้างแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่แบบไม่ค่อยเป็นสิวไงก็เลยแบบอัญเชิญน้องเขาไว้ในกูแต่ตอนนี้ต้องหยิบกลับมาใช้ใหม่แล้วค่ะ
นั่นคือ BKAcneBalancingMask นั่นเองค่ะ คือเอ็มอาจจะบอกว่าเอ็มเคยรีวิวตัวนี้ไปหลายต่อหลายครั้งมากๆแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัว BKAcneBalancingMask ที่เขาช่วยให้แบบว่ากอบกู้ให้เอ็มกลับมามีแบบหน้าใสอีกครั้งโดยที่ปราศจากสิวหรือว่าสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขามีสารพรีไบโอติกค่ะ ช่วยสร้างสมดุลที่แข็งแรงให้กับผิวนะคะ แล้วก็ยังมี tea tree oil ค่ะ ที่ช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียนะคะ และมีใบบัวบกนะคะ ที่ช่วยลดในเรื่องการอักเสบของสิว แล้วก็ลดการระคายเคืองให้กับผิวของเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะมีเห็ดยุโรปตะวันออกค่ะ ที่ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลที่เอ็มได้กล่าวไปข้างต้นทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็คืออยู่ในนี้ทั้งหมดเลยสำหรับ BKAcneBalancingMask ค่ะ ตัวนี้เขาจะบอกเลยว่าช่วยลดการอักเสบของสิว ซึ่งก่อนหน้านี้นะเอ็มก็เราใช้แบบมาร์คเพื่อปรับสมดุลผิวบ้างนู่นนี่นั่น แต่เอ็มไม่เคยได้มาโฟกัสเลยว่าเขาสามารถช่วยลดการอักเสบของสิว การเป็นสิวที่แบบเป็นหัวหนองอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนแรกอะเอ็มคิดว่าแบบเฮ้ยฉันไปทำศัลยกรรมมาแล้วฉันดั้งเสียหรือดั้งเน่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทำไมมันเป็นหนองอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลยคือแบบรอบจมูกเอ็มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการแพ้มาเพราะว่าถ้ามาสังเกตดีๆจริงๆค่ะ มันจะเป็นรอบตามที่เอ็มครอบแมสเอาไว้เลยนะคะ ซึ่งนั่นแหละเอ็มก็ได้หยิบตัวนี้ออกมาจากกรุอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้หยิบน้องเขาขึ้นมาใช้ในการช่วยปลอบประโลมแล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวที่มันเจ็บอยู่มากๆนะตอนนั้นนะคะ เอ็มก็จะใช้วิธีการมาสก์อะค่ะตามจุดที่แบบเอ็มเป็นสิวหนองสิวอักเสบในตอนนั้นนะคะ ก็คือมาร์กแต้มไปแต่ว่าเอ็มจะใช้ปริมาณค่อนข้างแบบว่าเยอะนิดนึงกว่าแบบว่า การทาด้วยเจลแต้มสิวปกติเอ็มจะทาแบบนิดๆอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เขาเป็นมาสก์นะคะแล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีนะคะเอ็มก็เลยโปะเข้าไปแบบอย่างเต็มที่เลยนะคะปรากฏว่าผ่านไปประมาณ7วันนะคะทุกคนสิวที่มันอักเสบแล้วมันมีอาการแบบเป็นหนองแล้วแดงแล้วเจ็บมากๆเลยค่ะคือโดนตรงนั้นนะไม่ได้เลยนะคะก็เลยมันค่อยๆยุบแล้วก็ค่อยๆลดการอักเสบลงค่ะจนถึงวันนี้ที่มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูคือเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่ปกติทีเดียวเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสิวหนองสิวอักเสบมากๆเวลามันยุบตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบทิ้งรอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในขั้นตอน ถัดไปเอ็มก็จะรักษารอยดำรอยแดงต่อไปนะคะแต่ว่า ในเรื่องของการลดการอักเสบสิวหัวหนองอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยใช้ได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ สำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากจะปรับสมดุลผิวให้แบบว่าผิวแบบว่ามีความสมดุลที่แบบว่าไม่ต้องให้เกิดสิวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเขาไม่ใช่แค่มาร์กแต้มสิวได้อย่างเดียวนะคะคือสามารถที่จะมาร์กเอาไว้ทั้งหน้าได้เลยนะคะโดยวิธีการมาร์กนะคือเราจะใช้มาร์กตัวนี้ในการพอกทิ้งไว้ทั้งหน้าประมาณ 10-15 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ล้างออกเป็นปกติหน้าของเราก็จะเนียนใสนะคะแล้วก็มีความสมดุลที่แบบเป็นกลางไม่ก่อให้เกิดสิวนั่นเองค่ะเนื้อครีมของเขานะคะจะเป็นสีเขียวมิ้นท์แบบนี้เลยนะคะซึ่งมันจะมีกลิ่นหอมแบบเย็นๆนะคะแล้วก็ มัน texture ของเขาจะมีความแบบเกาะกับผิวได้เป็นอย่างดีนะคะทุกคนที่แบบว่ามาสก์เอาไว้แบบก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวมันจะเลื่อนหลุดหรือว่าไหลเปอะเลอะติดหมอนติดผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขาจะเกาะที่ผิวของเราได้ดีเพื่อที่จะทำการดูดซับสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้ผิวของเราค่ะที่จะก่อให้เกิดสิวอักเสบสิวหนองสิวอุดตันอะไรต่างๆค่ะดูดเข้าไว้ที่มาสก์หลังจากนั้นนะคะพอผ่านไป 10-15 นาทีเราไปล้างออกเราก็จะได้หน้าเนียนใสไร้สิ่งสกปรกอุดตันที่ก่อให้เกิดสิวแล้วค่ะและนี่นะคะก็คือภาพเปรียบเทียบค่ะว่าก่อนที่เอ็มจะใช้ตัว BKAcneBalancingMask นะคะกับหลังใช้ค่ะเห็นไหมคะทุกคนว่าสิวที่อักเสบเป็นหนองของเอ็มนั้นค่อยๆมีการยุบตัวลงนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเตรียมที่จะเข้าสู่ภาวะปกติไม่มีการเจ็บไม่มีการปวดไม่มีการอักเสบใดๆค่ะเอ็มใช้ผ่านไปแค่7วันเท่านั้นเองค่ะคือแบบว่าเลิศมากๆ love มากๆเลยนะคะตอนนี้คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราทุกคนนะคะจะต้องใส่แมสแบบว่า every day every time ตลอดเวลาเลยนะคะดังนั้นเรื่องสิวที่มันจะขึ้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าถ้าเรานะคะจะป้องกันให้เป็นอย่างดีนะคะอย่าลืมนะคะมี BKAcneBalancingMask ติดบ้านไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านป้องกันสิวได้เลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะแบบซองแบบนี้นะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่ 4 กรัมค่ะราคาซองละ 49 บาทนะคะหาซื้อหาตามกันได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยค่ะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าโอ้คุณพี่ค่ะซองของน้องเขามันเล็กเหลือเกินอยากได้ใหญ่กว่านี้นะคะนี่เลยค่ะไซส์นี้เลยจ้ะปริมาณสุทธิอยู่ที่ 35 กรัมค่ะราคา 189 บาทค่ะ หาซื้อหาตามกันได้ตามช่องทางทั้งหมดทั้งมวลที่เอ็มแปะเอาไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ สะดวกทางไหนก็สามารถช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็ได้ค่ะเอ็มแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะถ้าสนใจยังไงก็สามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อเพื่อมาป้องกันหน้าสวยๆของเราให้ห่างไกลจากสิวได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel เอ็มให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอ็มยังมีคลิปดีๆที่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกเยอะแยะเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย